ผัดขี้เมา อันนี้ กะเพราหมูกรอบ <laughs> Yeah. มากินข้าวที่ไทยสตรีทฟู้ดนะคะทุกคนอาหารไทยนะคะ ไปค่ะ วันนี้จะสั่งอะไรกินกัน สวัสดีค่ะ Is it okay? Yeah. เมนูเขามีให้เลือกหลายอย่างนะคะไม่รู้จะกินอะไร ว่าจะกินผัดกระเพรา ผัดไทยเพิ่งทำไป
What was it? What's that restaurant called?
ผัดกระเพราหมู สั่งผัดกระเพราหมูนะคะทุกคน
Whichever another kind.
<laughs> ชาไทยนะคะ มีวุ้น นี่นะคะ ขนมในร้าน Baby they have banana กล้วยตาก I see. ก็คือร้านอาหารไทยไทยสตรีทฟู้ดเขาจะมีแบ่งเป็นแบบขายของด้วยฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ร้านอาหารฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีของไทยขายเฮลฟลูบอย น้ำเขียวน้ำแดงนะคะ อันนี้น้ำอะไรอ่ะ กลิ่นมะลิ
You want your spice?
ฮะ
Fish sauce.
Fish sauce? No, just look around.
Fish sauce over there.
<laughs> Okay. กระเป๋าย่าม
Oh, you gonna buy?
ผ้าถุงกระเป๋าย่ามผ้าถุงนะคะทุกคนนี่ก็จะมีพวกแป้งพวกอะไรนะคะ มีน้ำใบเตย น้ำใบยะนาง นี่ มีรสดีด้วย หายากมากนะคะ มีด้วยอ่ะ อาจจะซื้อรสดี ผงสเต็ก เห็นปลาส้มนะคะทุกคน อยากกินอยู่นะ แต่เกรงใจคุณแม่สามีนะคะ อาศัยบ้านเขาอยู่นะ <laughs> ทอดก็ฟุ้ง เต็มบ้านนะคะ เดี๋ยวย้าย เข้าไปอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วค่อย อันนี้พวกเครื่องแกงนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าได้ซื้อไปหรือเปล่านะตัวนี้ แกงเผ็ดนะคะ นี่นะคะ ของก็โดยรวมนะคะ ทุกคนก็ อ้ำว่าดีอยู่นะ เพราะว่ายังไงเขาก็ใช้อยู่แล้วเนาะเป็นร้านอาหารนะ แล้วก็ขายไปด้วยนะคะ ใช้ไปด้วย โอเคเลยแหละ อ้ำสั่งผัดกะเพราไปนะ ไปกินผัดกะเพรามาหลายร้านแล้วแต่แบบไม่อร่อยนะคะ มาลองมาเคยมากินที่นี่มาหลายครั้งนะคะ แต่แบบยังไม่เคยสั่งผัดกะเพราเนาะเดี๋ยวเรามาสั่งผัดกะเพราเดี๋ยวมาลองดูนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ <laughs> น้ำปลาร้า มีแซ่บไหมนะคะ ราคาก็แรงอยู่นะคะ อันนี้ของ พี่สรู แซ่บไหม สิบเหรียญสิบเหรียญหมดเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปรออาหารกันค่ะ ผัดขี้เมา and มี กะเพราหมูกรอบ <laughs> Yeah, so spicy. This looks spicy. หน้าตาใช้ได้อยู่นะทุกคน You want to try ไหมผัดกะเพรา The crispy pork, crispy pork. อิ่มกันแล้ว I'm not gonna finish that. Drink that. บังคับให้นางกินชาไทยนะคะ อิ่มแล้ว ทุกคนนี่นะคะ กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไทยสตรีทฟู้ดนะคะ ถ้าอยู่ฮุสตันนะคะ แนะนำเลยค่ะร้านนี้ อร่อยนะคะ ผัดกะเพราก็อร่อยอยู่ค่ะ ไว้เราไปกินร้านไหนอีกก็มาติดตามกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าชอบนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย คุณชายเขาขับรถอยู่นะคะ
Bye bye. Bye bye.